ทอล์กเรื่องฮอตใน Wealth Story นะคะ ปัจจุบันนี้เราคงได้ยินข่าวเกี่ยวกับเรื่องของข้าวของแพงนะคะ ราคาหมูก็แพง ราคาผักก็แพง ข้าวของแพงไปหมดนะคะ แล้วก็ยังได้ยินว่าตอนนี้จะมีการขึ้นค่าทางด่วนด้วย ราคาน้ำมันก็ยิ่งแพงเข้าไปอีกนะคะ สิ่งที่เรากำลังเผชิญอยู่ตอนนี้ ก็คือเรื่องของค่าครองชีพที่เพิ่มสูงขึ้นไม่หยุด หนี้ครัวเรือนก็ฉุดไม่อยู่เหมือนกันนะคะ ไปสวนทางกับเรื่องของรายได้ที่เป็นค่าจ้างกลับไม่ได้เพิ่มตามไปด้วยนะคะ ก็สร้างความเดือดร้อนตอนนี้ให้ทั่วหน้าเลยค่ะ ในภาวะที่ประเทศไทยกำลังเผชิญกับปัญหานะคะ กับผลกระทบ ที่เกิดจากทางฝั่งของสงครามรัสเซียยูเครนทำให้ราคาน้ำมันดิบในตลาดโลกตอนนี้เพิ่มสูงขึ้นนะคะ ราคาน้ำมันดิบในตลาดโลกล่าสุดเนี่ยขยับขึ้นไป หนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยสามสิบ ดอลลาร์ต่อบาร์เรลหากมีการยืดเยื้อออกไปอีกนะคะ สงครามครั้งนี้จะพาให้ราคาน้ำมันดิบในตลาดโลกเนี่ยสูงถึง หนึ่งร้อยสี่สิบ ดอลลาร์ต่อบาร์เรล แน่นอนว่าเป็นผลกระทบที่เราต้องเผชิญจากนี้ต่อไปค่ะ ปัญหาที่เรากำลังเผชิญอยู่นะคะ ต้องดูเรื่องของเงินเฟ้อในบ้านเราเลยนะคะ ในช่วงของเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมาเนี่ยมีการประกาศออกมานะคะ อัตราภาวะเงินเฟ้อในประเทศไทยสูงถึง ห้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็สูงสุดในรอบ สิบสาม ปีด้วยกัน อันนี้ก็เป็นเรื่องที่เราก็รู้สึกว่าข้าวของแพงขึ้นมาทันทีนะคะ อะไรที่ทำให้เกิดเงินเฟ้อบ้างนะคะ แล้วเงินเฟ้อเนี่ยมันคืออะไร ถ้าเราจะไปพูดกันง่ายๆเลยนะคะ ก็คือเงินเฟ้อเนี่ยจะเป็นตัวที่ทำให้เงินของเราเนี่ยด้อยค่าลง ถ้าเกิดว่าจะยกตัวอย่างสั้นๆนะคะ ให้เห็นเป็นภาพอย่างเรื่องของราคาน้ำมันดีเซลตอนนี้นะคะ ย้อนกลับไปเมื่อสักประมาณ สิบ ปีก่อนนะคะ ราคาน้ำมันดีเซลเนี่ยลิตรหนึ่งน่าจะอยู่สักประมาณ ยี่สิบสาม บาท ปัจจุบันนี้นะคะ เราคงจะใช้เงิน ยี่สิบสาม บาทซื้อน้ำมันดีเซล หนึ่ง ลิตรไม่ได้แล้ว เพราะราคาเนี่ยพอผ่านมา สิบ ปี ราคากลับขึ้นมาเกือบเท่าตัวนะคะ นั่นก็ทำให้เราเห็นว่า ชัดๆเลยนะคะว่า ราคาตัวของน้ำมันดีเซล หนึ่ง ลิตรเนี่ยยังเหมือนเดิม แต่เราต้องใช้เงินสูงขึ้นเกือบเท่าตัวในการที่จะซื้อมันในรอบนี้ นั่นแหละค่ะ คือภาวะของเงินเฟ้อนะคะ เนื่องจากภาวะของเงินเฟ้อที่เรากำลังเผชิญอยู่ ก็คือเรื่องของค่าครองชีพ เรื่องของอัตราเงินเดือนค่าจ้าง สิบ ปีก่อนเช่นกันนะคะ ถ้าเราย้อนกลับไปเงินเดือนค่าจ้างเนี่ย สตาร์ทกันสักประมาณเอกชนอยู่ที่สักประมาณ เจ็ดพัน บาทนะคะ แต่ถ้า มาถึงปัจจุบันนี้ ถ้าเริ่มต้นของค่าจ้างแรงงานนะคะ เงินเดือนต่อเดือนเนี่ย เอกชนน่าจะอยู่ที่สักประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะคะ หรือบางคนเนี่ยบอกว่าออกไม่ถึงนะ สิบ ปีผ่านมาราคาหรือว่าเงินเดือนเนี่ยยังอยู่อัตราเท่าเดิมอยู่เลยนะคะ ไม่สามารถที่จะชนะเงินเฟ้อได้เหมือนกันนะคะ นั่นแหละคือสิ่งที่น่ากลัวสำหรับในช่วงนี้แหละค่ะ ที่กำลังพูดถึงว่าเรื่องของเงินเฟ้อเนี่ยมันน่ากลัวจริงๆนะคะแล้วเงินเฟ้อมันเกิดมาจากอะไร เกิดมาจากสองเรื่องด้วยกันนะคะ เรื่องแรกก็คือเรื่องของ demand pull demand pull ก็คือความต้องการในสินค้าสิ่งนั้น มีความต้องการมาก ราคาสินค้านั้นก็จะมีการปรับตัวเพิ่มขึ้น ส่วนเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของ cost push นะคะ cost push ก็คือเรื่องของต้นทุนวัตถุดิบที่มีการปรับตัวขึ้น ก็เลยทำให้ตัวของสินค้านั้นๆ ราคาต้องปรับตัวขึ้นตามไปด้วยค่ะ แล้วมีปัจจัยเสี่ยงอะไรที่จะทำให้เกิดเงินเฟ้อบ้างนะคะปัจจัยเสี่ยงในประเทศไทยตอนนี้ที่เราได้เห็นกันก็คือ หนึ่ง พฤษภาคมเรื่องของราคาน้ำมันที่มีการยกเลิกการตรึงราคาดีเซลนะคะที่ สามสิบ บาทต่อลิตร ปัจจุบันนี้ก็จะมีการทยอยขึ้นของน้ำมันดีเซลนะคะ แล้วก็มีรัฐบาลเนี่ยเข้ามาช่วยเหลืออยู่สักประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทำให้เราใช้น้ำมันดีเซลเนี่ยอยู่สักประมาณ สามสิบห้า บาทต่อลิตรนะคะและในวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคมเช่นกันนะคะ จะมีการสิ้นสุดการยกเลิกการเก็บภาษี สรรพสามิตดีเซลนะคะ ที่ สาม บาทต่อลิตรค่ะ แล้วก็จะกลับมาจัดเก็บภาษีนะคะ ในระดับที่ ห้าบาทเก้าสิบเก้า สตางค์ต่อลิตร นั่นก็เป็นตัวเร่งเงินเฟ้อแล้วใช่ไหมคะ นอกจากนี้เรื่องของก๊าซหุงต้มในเดือนพฤษภาคม ราคาของก๊าซหุงต้มนะคะ อยู่ที่ สามร้อยสี่สิบแปด บาทต่อถัง ถังหนึ่งก็ สิบห้า กิโลกรัมนะคะ แต่ถ้ากลับไปดูนะคะ ขยับไปดูในเดือนมิถุนายน จะมีการปรับเพิ่มก๊าซหุงต้มในเดือนมิถุนายนนะคะ ขึ้นเป็น สามร้อยหกสิบสาม บาทต่อถังค่ะนอกจากนี้ยังมีการเจาะขึ้นอัตราค่าขนส่งนะคะ เตรียมที่จะเจาะขึ้นมาอีก สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ วัตถุดิบอาหารสัตว์ค่ะ เตรียมปรับเพิ่มขึ้นมา สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ รวมไปถึงราคาวัตถุดิบเคมีทางการเกษตรในตลาดโลกตอนนี้พุ่งสูงขึ้นมานะคะ เพิ่มขึ้นมาถึง หนึ่งร้อยหกสิบถึงสองร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยกัน ปัจจัยต่างๆนี้แหละค่ะ ที่เป็นตัวเร่งให้เกิดภาวะของเงินเฟ้อเกิดขึ้นนะคะ เราคงต้องตามดูกันต่อนะคะ เพราะว่าสถานการณ์ตอนนี้ไม่ได้เป็นแค่ประเทศไทยประเทศเดียวนะคะ เราก็เป็นกันไปทั่วโลกค่ะ จากสถานการณ์เศรษฐกิจในปัจจุบันนะคะที่เรากำลังเผชิญอยู่ตอนนี้แล้วก็เห็นได้ชัดค่ะ เกี่ยวกับเรื่องของราคาน้ำมันที่แพงขึ้นนะคะ ไปดันราคาสินค้าต่างๆ เพิ่มขึ้นตามไปด้วยนะคะ และแนวทางที่จะลดผลกระทบต่อจากนี้จะเป็นอย่างไรนะคะ วันนี้เราจะไปฟังมุมมองจากทางคุณสนั่นอังอุบลกุลประธานกรรมการหอการค้าไทย และสภาหอการค้าแห่งประเทศไทยค่ะ สวัสดีค่ะ คุณสนั่นคะ
สวัสดีครับคุณชุติมาครับ
ค่ะ วันนี้คงต้องคุยกันหน่อยนะคะ ก็ติดประเด็นเศรษฐกิจไทยเลยนะคะ เพราะว่าเราเห็นประเด็นเรื่องของราคาน้ำมันเนี่ยปรับตัวสูงขึ้นมามากนะคะ แล้วก็ไปดันเงินเฟ้อในประเทศไทยตอนนี้ก็สูงสุดในรอบ สิบสาม ปีด้วยนะคะ อยากจะถามคุณสนั่นค่ะว่าจากปัญหาภายใต้เรื่องของสงครามยูเครนรัสเซียที่เรากำลังเผชิญอยู่ ทำให้ราคาน้ำมันดิบในตลาดโลกเนี่ยปรับตัวสูงขึ้นนะคะ ถ้าเกิดว่ามีปัญหาหรือว่าสงครามเนี่ยยังยืดเยื้อออกไปตลอดทั้งปี คุณสนั่นมองเกี่ยวกับแนวโน้มราคาน้ำมันดิบในตลาดโลกจะเป็นยังไงต่อไปคะ
ครับคือ เอ่อที่ผ่านมานะครับเราคิดว่า เอ่อน้ำมันเนี่ยน่าจะอยู่ในประมาณสักหนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบเหรียญสหรัฐต่อบาร์เรลนะครับ แล้วก็ถ้าสงครามยืดเยื้อก็มีโอกาสที่จะ สูงขึ้นต่อนะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยมันก็มีผลกระทบต่อ เอ่อเศรษฐกิจของประเทศไทยอย่างแน่นอนนะ ที่ผ่านมาเนี่ยเราจะเห็นว่าทางมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยของเราเนี่ย มีการวิเคราะห์กันอยู่แล้วว่าถ้า น้ำมันเนี่ย ดีเซลนะครับ ถ้าขึ้นสามสิบสองบาทเนี่ยมันก็จะทำให้ค่าใช้จ่ายของประชาชนไทยเนี่ยจะเพิ่มขึ้นเดือนละ สามพัน ล้านบาทนะฮะ แต่ถ้าราคามันไปแตะถึงสามสิบห้าบาทเนี่ยมันก็จะเพิ่ม ค่าใช้จ่ายไปถึงเดือนละ เจ็ดพันห้าร้อย ล้านบาทนะครับ ฉะนั้นช่วงนี้เนี่ยเราจะเห็นว่าไปถึงจากมิถุนายนถึงกันยายนเนี่ยจะมีจะเอ่อพวกเม็ดเงินที่จะต้องไปสูญเสียนะกับค่าน้ำมันดีเซลเนี่ยมันถึงประมาณสัก สามหมื่น ล้านบาททีเดียวนะครับ แต่อันนี้เนี่ยก็เป็นสิ่งที่สร้างความกังวลแล้วก็จะทำให้อัตราเงินเฟ้อของเราเนี่ยมันสูงขึ้นซึ่งขณะนี้เราต้องยอมรับนะครับว่าในตลาดเนี่ยพวกสินค้าอุปโภคบริโภคต่างๆเนี่ยมันก็ทยอยขึ้นอยู่แล้วนะฮะมันก็จะทำให้ประชาชนเนี่ยมีความ เดือดร้อนเกี่ยวกับอำนาจ หรือกำลังการซื้อของประชาชนเนี่ยมันก็จะอ่อนแรงลงนะครับและขณะเดียวกันเนี่ยผู้ประกอบการเอง ก็มีประสบกับปัญหาที่ว่าต้นทุนทุกอย่างเนี่ยมันสูงขึ้นแล้ว ถ้าไม่สามารถที่จะขยับราคาได้นะครับ อันนี้เนี่ยมันก็จะทำให้ผู้ประกอบการก็มีความเดือดร้อนเช่นเดียวกันครับ
อืมค่ะ จากแนวโน้มราคาน้ำมันดิบนะคะ ถ้าอย่างที่คุณสนั่นได้บอกไปก็คือถ้าเกิดว่ามีโอกาสถ้ามันยืดเยื้อจริงๆเกี่ยวกับสงครามของยูเครนรัสเซียเนี่ยเกิดขึ้นนะคะ ราคาน้ำมันดิบในตลาดโลกอาจจะสูงไปถึง หนึ่งร้อยสี่สิบ ดอลลาร์ต่อบาร์เรลตอนนั้นเนี่ยราคาน้ำมันในบ้านเราก็อาจจะเพิ่มขึ้นตามไปด้วย ดังนั้นค่ะทิศทางของเงินเฟ้อเนี่ย จะพุ่งตามราคาพลังงาน จะไปสร้างแรงเสี่ยงนะคะให้กับเศรษฐกิจไทยยังไงตรงมุมนี้คุณสนั่นมองยังไงคะเศรษฐกิจไทยเนี่ยมีความเสี่ยงสูงมากแค่ไหนไม่ว่าจะกระทบกับในภาคของประชาชนเองหรือว่าในภาคของผู้ประกอบการธุรกิจเองเนี่ยค่ะ
ครับคือโดยปกติเนี่ยเงินเฟ้อเนี่ยมันก็จะ มีผลกระทบที่ทำให้รัฐบาลนะครับต่างๆเนี่ยต้องไปดูทั้งสองมิติด้วยกันมิติแรกก็คือการขึ้นดอกเบี้ยใช่ไหมฮะเพราะเงินเฟ้อ สูงขึ้นแต่ ตามที่เราเข้าใจทางธนาคารแห่งประเทศไทยก็มีการพูดแล้วว่าปีนี้เนี่ยพยายามที่จะรักษานะครับอัตราดอกเบี้ยให้ให้คงเดิมนะครับ แต่ขณะเดียวกันเนี่ยมิติที่สองเนี่ยเราก็จะมาดูว่าประชาชนละครับ ก็ไม่มีเงินที่จะซื้อของเอ่อได้ ตามกำลังซื้อของเขาอย่างเต็มที่นะครับขณะเดียวกันการขึ้นราคามันก็จะทำให้ ผู้ประกอบการเองก็เดือดร้อนเหมือนกันเดือดร้อนกันสองสองเรื่องครับเดือดร้อนก็คือว่า สินค้าอาจจะขายไม่ค่อยออกประการอีกประการหนึ่งก็คือการแข่งขันใน ตลาดนี่มันมีอยู่แล้วฉะนั้นผู้ประกอบการเองเนี่ยก็คงจะการขึ้นราคาก็คงจะไม่กล้าที่จะขึ้นเต็มที่นะครับก็คงจะค่อยๆซื้อไปก็ทำให้ทั้ง ผู้ที่บริโภคเองนะครับก็ไม่มีกำลังซื้อพอขณะเดียวกันผู้ที่ขายของเนี่ยนะครับก็ จะทำให้ ส่วนกำไรของเขาเนี่ยจะลดน้อยลงนะครับซึ่งส่วนนี้เนี่ยถ้าบางส่วน คิดว่าอยู่ไม่ไหวก็มันก็จะกระทบนะครับเกี่ยวกับหนึ่งเรื่องการจ้างงานเนี่ยก็จะมีปัญหา มากขึ้นนะครับขณะเดียวกันผู้ประกอบการเองก็ไม่กล้าที่จะลงทุนอะไรใหม่ๆสิ่งนี้เนี่ยมันก็จะจะเห็นอย่างแน่นอนนะครับ
ค่ะ เพราะว่าเอ่อถ้าเกิดว่าเราดูจากเรื่องของภาวะเงินเฟ้อแล้วก็ในส่วนของเอ่อต้นทุนวัตถุดิบหรือต้นทุนต่างๆค่าครองชีพอะไรก็เพิ่มขึ้นในส่วนภาคอีกตัวหนึ่งก็คือเรื่องของค่าแรงค่ะคุณสนั่นมองยังไงคะเกี่ยวกับเรื่องของค่าแรงที่มันไม่ได้เป็นไปตามคู่ไปกับเงินเฟ้อหรือว่าค่าครองชีพที่มันตอนนี้มันปรับตัวสูงขึ้นตอนนี้มันดู balance หรือว่าดูมันไม่ค่อยจะเอ่อปรับไปในทิศทางเดียวกันเท่าไหร่หรือเปล่าคะ
ใช่ครับคือค่าแรงเราก็เห็นใจนะครับว่าอัตราค่าแรง ขั้นต่ำของเราเนี่ยมันก็คงจะต้องมีการปรับอย่างแน่นอนยิ่งปรับสูงขึ้นไปอีกนะครับมันก็จะซ้ำเติมเศรษฐกิจของของของเราใช่ไหมฉะนั้นไอ้การที่มีการปรับ ค่าจ้างแรงงานของเราเนี่ย ขั้นต่ำเนี่ยผมคิดว่าเราต้องทำให้มันอย่างรอบคอบนะครับว่า ไม่ไม่ได้เป็นการปรับจนสูงเกินไปและขณะเดียวกันใช้อัตราเดียวเนี่ยนะครับทั่วประเทศอันนี้
อืม
ก็เป็นส่วนที่ เป็นสิ่งที่น่ากังวลเป็นอย่างยิ่งนะครับฉะนั้นถึงทางภาคเอกชนเองก็โดยเฉพาะทางฝ่าย นายจ้างเนี่ยนะครับก็อยากจะหา ทางออกนะที่ทำให้มันทุกอย่างเนี่ยสมดุลกันเพื่อให้เศรษฐกิจเนี่ยมันไปกันได้ ทั้งระบบนะครับอันนี้เป็นเป็นสิ่งที่มีมีมีความสำคัญมากแต่อย่างไรก็ตามก็ยัง สิ่งที่ดีก็คือว่าการส่งออกของประเทศไทยเราเนี่ยก็ยังมีความเข้มแข็งพอนะครับและขณะเดียวกันเนี่ยจะเห็นว่าสามเดือนที่ผ่านมาการส่งออกของเรายังโตได้ประมาณ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ กว่าถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทั้งทั้งที่ปีที่แล้วเนี่ยการส่งออกของประเทศไทยเนี่ยสินค้าออกไปเนี่ยมันโตถึง สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ยเราจะทำอย่างไรถึงจะจะทำให้ สินค้าของเรานะครับมีต้นทุนในการที่จะสร้างการแข่งขันได้ต่อคู่แข่งของเรานะครับในตลาดโลกด้วยอันนี้ก็เป็นสิ่งที่จะต้องคำนึงถึง <coughs> ความความรอบคอบ นี้ขณะเดียวกันนะครับคือ ช่วงนี้เนี่ยมันก็คงจะต้องมาดูทางภาครัฐอีกส่วนหนึ่งถึงว่าเราก็อยากจะเห็นว่าเพื่อจะ ดูแลเกี่ยวกับเรื่องพลังงานดูแลเกี่ยวกับไอ้เรื่องค่าแรง อัตราค่าแรงไม่ได้สูงเกินไปเนี่ยก็ยังอยากจะแล้วก็อีกประการหนึ่งที่ผมพูดถึงว่า จากน้ำมันที่มันสูงขึ้นเนี่ยมันมีผลกระทบต่อเศรษฐกิจที่เม็ดเงินเนี่ยมันหายไปทั้งจากระบบไปถึงประมาณ สามหมื่น ล้านเนี่ยเราถึงเรียกร้องนะครับว่าให้รัฐบาล ได้ช่วยดูแลแล้วก็ช่วยพิจารณาดูหน่อยนะครับในการที่จะต่อไอ้โครงการ คนละครึ่งเนี่ยเฟสห้าต่อไปนะครับเพราะ ถ้าเราทำได้อย่างนั้นแล้วเนี่ยมันก็จะทำให้ เม็ดเงินนะครับสามารถจะเข้ามาช่วย อยู่เข้ามาในระบบเนี่ยไปถึงอีก สี่หมื่นห้าพัน ล้านบาท นะครับในวงเงินที่ รัฐบาลเคยให้อยู่แล้วว่าประมาณสัก หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับหรือว่า หนึ่งพันสองร้อย บาทอย่างนี้เป็นต้นอันนี้ก็ยังเป็นส่วนหนึ่งนะครับที่จะช่วย ช่วยแบ่งเบานะครับให้กับ ทั้งประชาชนทั้งผู้ขายและผู้ซื้อนะครับอันนี้ก็จะเป็นส่วนส่วนที่ดีนะครับแต่อีกประการหนึ่งที่เรา พึ่งพาเกี่ยวกับเครื่องยนต์อีกตัวหนึ่งก็คือเกี่ยวกับเรื่องการท่องเที่ยวนะครับซึ่งก็เป็นสิ่งที่ดีว่าตั้งแต่วันที่หนึ่งของเดือนนี้เป็นต้นไปเนี่ยเราก็มีการยกเลิก Test and Go คนที่เข้ามาในประเทศไทยเดินทางเข้ามาประเทศไทยเนี่ยมันจะช่วยได้เยอะมากทั้งทั้งที่ปีที่แล้วเนี่ยคนเข้ามาในประเทศไทยเพียงประมาณสัก สี่แสน ถึง ห้าแสน คนแค่นั้นเองแต่ปีนี้ถ้าเราสามารถจะเปิดไปได้ตลอดนะครับแล้วก็ยกเลิกเกี่ยวกับ Thailand Pass ขณะเดียวกัน การ รัฐบาลถ้าประกาศออกมาเป็นโควิดนี่เป็นโรคประจำถิ่นเนี่ยผมว่าตัวนี้แหละครับจะช่วยเติมนะครับอำนาจการซื้อของประชาชนเนี่ยได้มากที่สุดและได้เร็วที่สุดด้วยนะครับเพราะว่า supply chain ของทางการท่องเที่ยวหรือภาคบริการเนี่ยมันจะกลับมาเร็วมากครับ
อืมค่ะก็คือในเรื่องของการเปิดประเทศประเทศไทยพอเราเริ่มจะมีการประกาศว่าโควิดเนี่ยจะเริ่มเป็นโรคประจำถิ่นดังนั้นการเปิดประเทศจะเห็นมากขึ้นนะคะแล้วก็ การผลักดันนะคะที่ภาคเอกชนได้แนะนำภาครัฐไปเกี่ยวกับเรื่องของการยกเลิกการลงทะเบียน Thailand Pass อันนี้ก็เริ่มแล้วนะคะเราก็คงต้องมารับมือเกี่ยวกับเรื่องของการเตรียมรับนักท่องเที่ยวเข้าประเทศด้วยแต่ว่าในเรื่องของต้นทุนต่างๆค่ะคุณสนั่นคะอยากจะสอบถามนิดนึงนะคะว่ามันจะเป็นลักษณะประมาณไหนเพราะว่าตอนนี้ถ้าเกิดว่าเราดูทิศทางแนวโน้มของราคาน้ำมันมันน่าจะไปส่งผลถึงต้นทุนต่างๆผู้ประกอบการที่จะลงกลับมาสู่ตลาดในรอบใหม่ผู้ประกอบการที่ต้องการเข้ามาเริ่มลงทุนใหม่เนี่ยตอนนี้เขาจะต้องเอ่อเจอกับภาวะอะไรบ้างยังมีความเสี่ยงเกี่ยวกับเรื่องของต้นทุนที่สูงขึ้นไปเรื่อยๆหรือเปล่าเพราะว่าล่าสุดเองเนี่ยถ้าเราไปดูกันเรื่องของราคาน้ำมันเรื่องของการตรึงราคาน้ำมันดีเซลเนี่ยเรายกเลิกกันไปแล้วสำหรับตั้งแต่วันที่หนึ่งพฤษภาคมนะคะก็คือเลิกตรึงราคาดีเซลที่สามสิบบาทต่อลิตรแต่ตอนนี้ก็จะเป็นการ ทยอยปรับขึ้นนะคะราคาน้ำมันดีเซลเนี่ยที่รัฐช่วยเหลืออีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้มันจะอยู่สักราวๆสักประมาณสามสิบห้าบาทต่อลิตรเราจะยื้อกันไปอย่างนี้ได้อีกนานแค่ไหนคะถ้าเกิดว่าแนวโน้มของราคาน้ำมันในตลาดโลกมันยังคงมีการปรับขึ้นนะคะ
เออผมคิดว่าอันนี้เนี่ยคงคงจะยื้อได้อย่างมากก็คงจะสามเดือนแค่นั้นเองนะครับและสิ่งต่างๆเนี่ยมันก็จะทยอยกัน
อืม
ทุกอย่างเนี่ยมันจะราคามันสูงขึ้นจะทำให้ค่าครองชีพทุกอย่างเนี่ยมันก็ถูกผลักสูงขึ้นไปอย่างแน่นอนนะครับก็กลายเป็นว่า
อืม ค่ะ
เศรษฐกิจไม่ใช่เฉพาะประเทศไทยนะครับเศรษฐกิจโลกเนี่ยเขาเรียกว่าวิกฤตซ้อนวิกฤตนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากฉะนั้น ของประเทศไทยเราเองเนี่ยผมว่าผลกระทบเนี่ยต่อเศรษฐกิจของไทยเนี่ยเรามี มีเครื่องยนต์ทั้งสี่ตัวเนี่ยนะครับหนึ่งเนี่ยเกี่ยวกับด้านการลงทุนถ้าเป็นลักษณะนี้แล้วเนี่ยการลงทุนจากภาคประชาชนเองเนี่ยผมคิดว่าก็คงจะชะลอนะครับ
อืม
แต่ขณะเดียวกันเราก็ต้องดูว่าไปพึ่งภาคด้านการลงทุนนะครับของภาครัฐหรือดึงการ ดึงดูดการลงทุนนะจาก ต่างประเทศเนี่ยมาลงทุนเพื่อเป็นการสร้างงานด้วยนะครับอันนี้หนึ่ง
อืม
ตัวเครื่องยนต์ตัวที่สองเนี่ยอีกตัวหนึ่งก็คือคงจะด้านเกี่ยวกับเรื่องการใช้จ่ายในประเทศนะครับ อันนี้เนี่ยเราเห็นชัดๆอยู่แล้วนะฮะว่ากำลังการซื้อหรือเงินจาก
ค่ะ
จากกระเป๋าของ ประชาชนเนี่ยมันก็มันก็ลดลงนะครับตัวนี้เนี่ยก็เป็นสร้างสิ่งที่ว่าจะทำอย่างไรต้อง
อืมค่ะ
รัฐบาลถึงเรา บอกแล้วว่า รัฐบาลที่เคยมีมติของ คณะรัฐมนตรีว่าขยาย พวกเพดานหนี้นะครับจาก หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
เนี่ยยังไงก็อยากจะให้รัฐบาลเนี่ยเข้าสภาและอนุมัติเพื่อจะได้เอาก้อนเงินเหล่านี้เนี่ยมาใช้เพื่อเยียวยาและมีมาตรการในการกระตุ้นเศรษฐกิจทำให้
ค่ะ อืม
ด้านการใช้จ่ายของประเทศเนี่ยมันไม่หดลงไปเยอะเกินไปนะครับเรื่องที่สามเนี่ยเรื่อง
ค่ะ
ด้านการส่งออกผมคิดว่าเราก็คงจะ รู้สึก มีความ เข้ามีความรู้สึกว่าดีนะครับเกี่ยวกับเรื่องการส่งออกเพราะว่า ต้นทุนที่เกิดขึ้นเนี่ยมันกระทบถูกทั่วโลกครับมันไม่ได้เกิดขึ้นเฉพาะประเทศไทยเราเองผมคิดว่าด้านการส่งออกเนี่ยก็คงจะยังไม่น่ามีอะไรเป็นห่วงนะครับแต่
อืม
แต่ตัวที่เป็นดาวเด่นเนี่ยเครื่องยนต์ตัวที่สี่เนี่ยก็คือเกี่ยวกับเรื่องการท่องเที่ยวใช่ไหมเพราะทุกคนเนี่ย
ค่ะ
ผมว่าช่วงนี้เนี่ยคือ การเดินทางของของ ของคนเนี่ยผมคิดว่าเขาอยากจะมาเที่ยวประเทศไทยมากนะแล้วก็อยากจะเดินทางเข้ามาทำกิจกรรมอะไรต่างๆเนี่ยในประเทศไทยผมคิดว่าส่วนนี้เนี่ยมันจะทำให้เศรษฐกิจของเราเนี่ยสามารถจะพยุง เดินหน้าต่อไปได้ดีครับ
อืมค่ะตอนนี้ก็คงจะต้องมาลุ้นกันต่อนะคะว่าเรื่องของการท่องเที่ยวเนี่ยเราจะสามารถดึงดูดคนเข้ามาในประเทศเพื่อที่จะให้เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจอีกแรงหนึ่งนะคะให้ลงไปสู่ทั้งภาคประชาชนทั้งภาคธุรกิจเองตอนนี้ถ้าเกิดว่าเราดูแนวโน้มของราคาต้นทุนต่างๆอย่างที่คุณสนั่นได้บอกไปว่าการลงทุนในประเทศเองนะคะไม่ว่าจะเป็นผู้ประกอบการใหม่ๆก็อาจจะต้องชะลอลงไปนะคะเพราะว่า ด้วยต้นทุนต่างๆที่เกิดขึ้นมาเนี่ยมันสูงมากจริงๆแต่ว่าก็ไม่ใช่แค่ประเทศไทยที่สูงนะคะมันเป็นกันไปทั่วโลกเลยดังนั้นถ้าเกิดว่าดู จาก ผลนะคะที่เป็นผลกระทบนะคะแล้วก็ตอนนี้ค่ะทางภาคเอกชนเองนะคะมีข้อเสนอต่อรัฐบาลในการแก้ไขปัญหาเรื่องของต้นทุนที่มีการเพิ่มสูงขึ้นตรงนี้ได้อย่างไรแล้วก็มีการแนะแนะนำรัฐบาลในเรื่องใดบ้างที่ต้องรีบทำให้เร็วที่สุดนะคะเห็นอย่างเรื่องของค่าไฟก็ดีค่าน้ำมันก็ดีนะคะรวมถึงเรื่องของการลดภาษี สรรพสามิตน้ำมันเนี่ยควรจะไปต่อหรือเปล่าตรงนี้ภาคเอกชนได้มีการพูดคุยกับทางภาครัฐไหมคะ
ครับก็ก็พูดบ่อยๆนะครับเรื่องพวกนี้ก็เป็นไม่ใช่เป็นเรื่องใหม่นะครับก็มีการที่พูดซ้ำๆเกี่ยวกับเรื่องนี้ตลอดเวลานะครับ
ค่ะ ค่ะภาครัฐมีผลตอบรับกลับมายังไงบ้างไหมคะ
ก็ก็ขณะนี้ผมว่าอยู่ที่ภาครัฐนะครับเกี่ยวกับเรื่องน้ำมันเราก็เห็นใจเพราะกองทุน น้ำมันมันก็ร่อยหรอลงไปนะครับผมคิดว่า
ค่ะ
ภาครัฐเองก็คงไม่อยากจะ พยายามที่จะ พยุงพวกราคาน้ำมันนะครับเพื่อไม่ให้ประชาชนเดือดร้อนซึ่งส่วนนี้เนี่ยผมคิดว่าทางภาครัฐก็คงจะพยายามอย่างเต็มที่อยู่แล้วนะแต่ขณะเดียวกันเนี่ยเกี่ยวกับมาตรการที่ ที่จะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจตัวนี้เนี่ยผมคิดว่ามันมันน่าจะต้องทำทำได้เร็วนะครับแล้วเหมือนที่เที่ยวด้วยกันก็เช่นเดียวกันนะครับซึ่งสองมาตรการเนี่ยมันใช้ได้ผลอยู่แล้วแล้วมันใช้ง่ายนะฉะนั้นส่วนนี้เนี่ยก็ยังอยากจะว่าในช่วงที่ยังมีวิกฤตอยู่เนี่ยทางทางภาคเอกชนเองก็ยังเรียกร้องอยู่นะครับว่าสองมาตรการนี้มันจะช่วยได้อย่างรวดเร็วแล้วก็โดนด้วยนะครับ
อืม อืมนะคะก็เป็นโครงการที่ควรจะรีบขยายมาตรการแล้วก็เข้ามาอย่างรวดเร็วนะคะเพราะว่าเป็นโครงการที่ไม่ได้ทำขึ้นมาใหม่คือเป็นโครงการที่ทำต่อเนื่องไปด้วยนะคะแล้วก็เห็นผลชัดเจนอย่างรวดเร็วนะคะอาจจะทำไปสักระยะหนึ่งเพื่อเป็นการต้อนรับนักท่องเที่ยวเข้ามาด้วยแล้วก็เป็นการใช้จ่ายในประเทศ ให้สามารถที่จะพยุงเศรษฐกิจในช่วงนี้ออกไปได้นะคะคุณสนั่นคะ
ครับใช่ครับใช่ครับคุณชุติมาถูกถูกต้องเลยครับครับ
ค่ะได้ค่ะ ค่ะค่ะได้ค่ะวันนี้ขอบคุณคุณสนั่นนะคะที่มาให้มุมมองเกี่ยวกับทิศทางของเศรษฐกิจในช่วงภาวะของน้ำมันแพงต้นทุนแพงดันเงินเฟ้อพุ่งขึ้นไปอีกนะคะต้องขอขอบพระคุณค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับคุณชุติมาครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะคุณสนั่นอังอุบลกุลนะคะประธานกรรมการหอการค้าไทยและสภาหอการค้าแห่งประเทศไทยนะคะได้ให้มุมมองนะคะเกี่ยวกับเรื่องของทิศทางเศรษฐกิจในยุคปัจจุบันนะคะที่เกี่ยวกับเรื่องของช่วงนี้สินค้าแพงนะคะน้ำมันแพงดันให้เกิดภาวะของเงินเฟ้อเนี่ยพุ่งขึ้นนะคะอย่างที่บอกไปว่ามาตรการต่างๆที่ภาคเอกชนเนี่ยได้มีการเสนอต่อภาครัฐนะคะก็เป็นการพูดคุยกันอยู่บ่อยๆเรื่องของการตรึงราคาน้ำมันดีเซลนะคะเราเห็นเรื่องของการตรึงน้ำมันหรือว่าเป็นการปล่อยลอยตัวเนี่ยตั้งแต่วันที่หนึ่งพฤษภาคมที่ผ่านมามีการปล่อยลอยตัวน้ำมันดีเซลนะคะขึ้นมาแล้วมากกว่า ตอนนี้เนี่ยเมื่อก่อนนี้คือมีการตั้งเพดานเอาไว้ที่สามสิบบาทต่อลิตรนะคะตอนนี้พอปล่อยลอยตัวเนี่ยจะมีการทยอยปรับขึ้นราคาน้ำมันดีเซลนะคะขึ้นมาสักประมาณ สิบถึงสิบเอ็ด บาทต่อลิตรก็จะส่งผลทำให้ราคาน้ำมันดีเซลในประเทศขยับขึ้นไปอยู่สักประมาณ สี่สิบเอ็ด บาทแต่ว่าด้วยการช่วยเหลือจากภาครัฐในช่วงนี้นะคะจะมีการช่วยเหลืออีกประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะในส่วนของส่วนต่างก็จะทำให้ราคาน้ำมันดีเซลเนี่ยในช่วงนี้จะอยู่สักประมาณ สามสิบห้า บาทต่อลิตรแต่คุณสนั่นเองนะคะก็มองว่ามันอาจจะเป็นการยื้อไปได้ไม่นานมากเท่าไหร่นักนะคะเพราะว่าเรื่องของกองทุนน้ำมันเองตอนนี้ก็ลดน้อยลงไปเรื่อยๆนะคะในส่วนของกองทุนน้ำมันก็อาจจะอุ้มเอาไว้ไม่ไหวแต่ถ้าต้องเป็นการลอยตัวต่อไปก็คงจะต้องไป อาศัยนะคะมาตรการอื่นๆที่เป็นมาตรการที่จะมาช่วยพยุงเศรษฐกิจก็คือดาวเด่นเรื่องของอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวในประเทศเรามีการยกเลิกการลงทะเบียน Thailand Pass ไปแล้วนะคะทำให้ตอนนี้เรื่องของการท่องเที่ยวใครๆนะคะประเทศไหนก็อยากที่จะเข้ามาท่องเที่ยวในประเทศคุณสนั่นนะคะในภาคของเอกชนก็บอกว่านอกจากที่เราจะต้องรับมือเตรียมตั้งรับนักท่องเที่ยวต้อนรับนักท่องเที่ยวแล้วเราต้องมีการกระตุ้นภายในประเทศด้วยมาตรการที่ยังคงต้องตามต่อหรือว่าทำต่ออย่างรวดเร็วที่สุดก็คือการขยายโครงการนะคะระยะเวลาของโครงการคนละครึ่งนะคะควรจะให้มีเฟสห้ารวมถึงโครงการเราเที่ยวด้วยกันนะคะขยายเวลาต่อเนื่องออกไปน่าจะทำให้บรรยากาศการท่องเที่ยวในบ้านเราเนี่ยคลึกครื้นมากยิ่งขึ้นแล้วก็ทำให้ผู้ประกอบการหรือว่ากลุ่ม เอส เอ็ม อี นะคะหรือว่าเป็นผู้ที่ต้องการเข้ามาสู่การประกอบธุรกิจตอนนี้เริ่มต้นใหม่เนี่ยน่าจะสามารถทำได้ในระยะเริ่มต้นตรงนี้จากภาวะของต้นทุนที่สูงขึ้นจริงๆค่าครองชีพสูงเงินเฟ้อสูงนะคะเราปฏิเสธไม่ได้เลยว่าเราต้องหาวิธีที่จะรับมือนะคะแล้วก็หาวิธีที่จะพักเงินตรงไหนที่สามารถจะเอาชนะเงินเฟ้อด้วยนะคะใครที่ถือเงินสดเอาไว้ในมือตอนนี้นะคะจะรู้สึกเลยว่าเงินของคุณเนี่ยด้อยค่าลงไปนะคะพอเราพูดถึงเรื่องของเงินเฟ้อเมื่อไหร่เราจะรู้สึกว่าเงินของเราเนี่ยด้อยค่าลงทันทีทำไมมันถึงเกิดความรู้สึกแบบนั้นเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า วิธีที่เราจะแก้ภาวะเงินเฟ้อในแบบที่ใกล้ตัวเราเนี่ยมากที่สุดเนี่ยเราสามารถที่จะแก้เงินเฟ้อได้อย่างง่ายๆได้อย่างไรนะคะเรามาดูวิธีการทำกันนะคะสิ่งแรกเลยก็คือต้องทำใจนะ <laughs> ไม่ไม่ใช่แค่ทำใจ เรื่องแรกที่เราต้องทำก็คือเรื่องของการเอาเงินของเราเนี่ยไปลงทุนค่ะเราควรที่จะทำการ hedge against inflation ก็คือการนำเงินของเราไปลงทุนในสินทรัพย์ที่ให้ผลตอบแทนที่สามารถที่จะคู่ไปกับเงินเฟ้อหรือว่ามีผลตอบแทนที่เท่ากับหรือมากกว่าเงินเฟ้อได้นะคะนั่นก็คือถ้าเกิดเปรียบให้เห็นภาพนะคะก็คือถ้าเกิดว่าเราลอยอยู่บนน้ำเนี่ยและเราสามารถที่จะลอยคอคู่ไปกับน้ำระดับน้ำได้โดยที่ไม่จมนะคะนั่นก็คือเราสามารถอยู่กับเงินเฟ้อได้ดังนั้นเราเอาเงินเนี่ยไปลงทุนกับสินทรัพย์ใดและเราไม่จมดิ่งหายไปนะคะเงินของคุณไม่ได้ด้อยค่าลงแต่สามารถที่จะขยับเพิ่มเติมสูงขึ้นไปตามกับเงินเฟ้อได้นั่นแหละค่ะคุณจะลงทุนได้ผลตอบแทนเท่ากับหรือไม่ก็มากกว่าเงินเฟ้อนะคะเราก็สามารถเอาชนะเงินเฟ้อได้นะคะแต่สินทรัพย์อะไรบ้างนะคะที่จะสามารถเอาชนะเงินเฟ้อได้หลักๆค่ะเราพูดกันอยู่บ่อยๆนะคะเกี่ยวกับเรื่องของการลงทุนสินทรัพย์ที่สามารถเอาชนะเงินเฟ้อได้ก็จะมีอย่างเช่นการลงทุนในทองคำการลงทุนในหุ้นการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์รวมถึงกองทุน อี ที เอฟ นะคะหรือว่าใครอยากจะเล่นสินทรัพย์ดิจิทัลนะคะอย่างคริปโตเคอเรนซีก็ระมัดระวังหน่อยนะคะเลือกลงทุนที่สามารถที่จะ ลงทุนได้และเงินไม่หายด้วยนะคะ รวมถึงใครที่ถนัดในเรื่องของอสังหาริมทรัพย์ก็ลงทุนได้เหมือนกันนะคะ ก็เราก็ต้องมาดูนะคะ เพราะว่าหลักการเนี่ยมันง่ายนิดเดียวก็คือถ้าลงทุนไปแล้วสามารถที่จะคู่ไปกับเงินเฟ้อเท่ากับหรือมากกว่า ถ้าเมื่อไหร่ที่ผลตอบแทนของคุณเท่ากับหรือมากกว่าเงินเฟ้อได้ แสดงว่าคุณสามารถลงทุนชนะเงินเฟ้อแล้วล่ะค่ะ และนี่ก็เป็นสิ่งที่ ทำให้ทุกคนเนี่ยต้องห้ามพลาดใน Wealth Story ในทุกๆสัปดาห์เลยนะคะ เพราะว่าคนที่สามารถชนะเงินเฟ้อได้ก็คือคนที่มีความรู้ด้านการเงินค่ะ และนั่นก็เป็นเรื่องที่เราจะพูดกันในทุกๆสัปดาห์นะคะ สำหรับวันนี้นะคะต้องลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ